และสำหรับเรื่องต่อไปนี้นะคะ ก็กำลังเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในกลุ่มแฟนคลับศิลปินเกาหลีจำนวนมากเลยนะคะ
ครับ
เมื่อเขาไปจองซื้อบัตรคอนเสิร์ตค่ะ แล้วปรากฏว่าคอนเสิร์ตก็ถูกล้มเลิกไป แล้วก็ไม่มีการโอนเงินคืนมาให้กับคนที่จองซื้อบัตรไปแล้วนะคะ ล่าสุดนี้ค่ะทางกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยก็เตรียมที่จะไปร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ได้ฝากเตือนมาด้วยค่ะว่าใครที่จะซื้อบัตรคอนเสิร์ตต่อไปเนี่ยตรวจสอบให้ดีๆด้วย บริษัทนี้เชื่อถือได้หรือไม่นะคะ ติดตามกับคุณพัชรประพลพุ่มประพันธ์ค่ะ
ครับจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการโอนเงินคืนให้กับผู้เสียหาย 607 คนที่เราตรวจสอบได้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตในรอบบุคคลทั่วไปครับ โดยกรณีนี้เกิดขึ้นจากการที่บริษัทแห่งหนึ่งซึ่งเป็นผู้จัดงานในไทยได้โฆษณาผ่าน Facebook Fanpage และ Twitter ถึงการจัดงาน SGC Super Live in Bangkok ที่เป็นทั้งคอนเสิร์ตและแฟชั่นโชว์รวมศิลปินเกาหลีมากมายจะจัดขึ้นตั้งแต่ 28 พฤศจิกายน 2558 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีโดยมีการเปิดจำหน่ายบัตรรอบ Presale Group สำหรับบ้านแฟนคลับที่ต้องการทำโซนโปรเจกต์ให้กับศิลปินก็ทำให้แฟนคลับที่สนใจรวบรวมเงินและโอนให้กับผู้จัดงานคนละ 900 ถึง 6,000 บาทตามโซนที่นั่งตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมแล้ว
ตอนเขาประกาศว่าจะมีงานนี้ประกาศแบบปุบปับมากแล้วก็จะเอาเงินเลยภายใน1สัปดาห์อย่างเงี้ยเราก็อยากไปใช่ไหมศิลปินยิ่งของเราเราชอบศิลปินของเราอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มาเมืองไทยบ่อยๆเราก็ต้องยิ่งแบบเฮ้ยอยากจะไปนั่งหน้าๆอะไรอย่างเงี้ย
ต่อมา 16 พฤศจิกายนผู้จัดงานประกาศยกเลิกคอนเสิร์ตดังกล่าวอ้างว่าบริษัทที่เกาหลีใต้เป็นฝ่ายยกเลิกคอนเสิร์ตโดยไม่แจ้งให้ผู้จัดงานในไทยทราบและไม่สามารถติดต่อกับบริษัทที่เกาหลีได้อีกทำให้บริษัทผู้จัดในไทยรายนี้ระบุผ่าน Facebook ว่าจะรับผิดชอบขอคืนเงินทั้งหมดให้จะทยอยคืน 11-25 ธันวาคม 2558 แต่ก็ยังไม่มีใครได้รับเงินคืนจนบริษัทรายนี้ประกาศอีกครั้งว่าจะขอคืนเงินครบจำนวนไม่เกิน 6 มกราคม 2559 แต่เมื่อถึงกำหนดก็ยังไม่มีการโอนเงินแต่มีประกาศว่าจะขอคืนเงินภายในสิ้นเดือนมกราคมทำให้กลุ่มแฟนคลับแต่ละบ้านเริ่มไม่พอใจและส่งจดหมายเปิดผนึกให้ชี้แจงและชำระเงินคืนภายใน 31 มกราคม
แทนที่จะแบบอธิบายไปเลยว่าเขาโอนเงินให้เขาไปแล้วไม่มีเงินมาคืนเราอย่างเงี้ยเรายังรับได้แต่เขาไม่เคยบอกเราเลยว่าเงินที่เขาได้จากเราอ่ะมันหายไปไหน
หลังได้รับจดหมายเปิดผนึกบริษัทรายนี้ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรผ่าน Facebook ยืนยันจะแก้ไขปัญหาและดำเนินการคืนเงินให้เสร็จสิ้นภายใน 31 มกราคม 2559 แต่เมื่อถึงกำหนดและตอนนี้เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ยังไม่มีผู้เสียหายคนไหนได้รับเงินคืนทีมข่าวพยายามติดต่อไปที่บริษัทรายนี้เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงโดยโทรศัพท์ไปที่เบอร์ออฟฟิศและเบอร์มือถือแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ทั้ง2เบอร์เราจึงลงพื้นที่ไปตามที่อยู่ที่แจ้งไว้คือย่านถนนเพชรบุรีและพระราม 9แต่ปรากฏว่าไม่พบบริษัทรายนี้ส่วนย่านพระราม 9 พบว่าเป็นร้านเสริมสวยและร้านกาแฟที่มาเปิดได้1ปีแล้วไม่มีบริษัทรายนี้อยู่เช่นกัน การรวบรวมข้อมูลจากผู้เสียหายจากกลุ่มบ้านแฟนคลับ 8 บ้านบุคคลทั่วไปรวมมีผู้เสียหาย 607 คนมูลค่าเงินที่จ่ายไปกับการซื้อบัตรคอนเสิร์ต 97,100 บาท
เราจะมองแค่ว่าเขาเคยจัดงานสำเร็จมาแล้ว มันคงจะไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้ อันนี้เราเป็นความไว้ใจของเราเองด้วยส่วนหนึ่งทำให้เราพลาดครั้งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
เราอะแบบพลาดตรงนี้อย่างมากอะไรเงี้ยแล้วครั้งต่อไปก็คงจะต้องแบบมีการแบบไปดูให้แบบเห็นจริง ๆ ว่าแบบบริษัทนี้จดทะเบียนถูกต้อง แล้วก็มีที่อยู่หลักแหล่งมีตัวบริษัทหน้าร้านที่ชัดเจนค่ะ
และผู้เสียหายที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตอยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารหลักฐานเพื่อไปยื่นกับสคบและปอท.ร้องทุกข์และให้ดำเนินการตามกฎหมายทีมข่าวยังติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดครับ
ขอบคุณครับ
คุณค่ะ
จะซื้อตั๋วอะไรต้องดูให้ดีๆแล้วนะต้องดูด้วยว่ามีบริษัทจริงหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะ
นะครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดูข้อ